เอานั่งรอ รอญาติโยมทานแสดงว่าเพิ่งเริ่มสร้างเนาะกะ ยี่สิบสามไร่
อู้หมอขาว
หลักหลักไอ้นั่นใช่ไหมคะหลัก
ครับ
หลักหัวนะอ่าโอเคหลวงตาจะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยรอญาติธรรม รับประทานอาหารสักประมาณครึ่งชั่วโมงอ่าเข้าไปถวายได้เลยนะคะ ถวายได้เลยค่ะแม่ถวายได้เลย ค่ะค่ะถวายได้เลย พื้นที่ประมาณยี่สิบสามไร่อ๋อ ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร เพิ่งเริ่มทำนะคะ ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยดีเท่าไหร่ อีกสักหน่อยต้นไม้ใหญ่ ต้นประดู่ต้นอะไรขึ้นก็จะ
แต่ว่าพ่อจะเอาเสื้อไอ้เข้ามา ก็เอาเสื้อหลวงตามาก็ได้เอาเสื้อเข้ามาปูก็ได้กินข้าวกินน้ำเนาะเจ้าหน้าที่ปกติกินกันตัว มีเข้ากินข้าวเที่ยงแล้วก็ให้ให้หลวงตาเพิ่นพักก่อน ที่นี่ก็ เพิ่นไปบอกบุญอยู่ที่เทศบาลอ่าโนนสังเข้ากับพอดีเพราะว่าทางคุณก็
พักเที่ยง
ตอนเที่ยงเพิ่นก็สิพักเที่ยงนะเข้าไปถือโอกาสนี้
เฮ้ยต้นนี้ปลูกใหม่หรือว่าขุดมาคะเนี่ย
ขุดมาปลูกได้แม่นะ
ขุดมาใส่ใหม่เลยบ่นี่ นึกว่าเกิดอยู่ที่นี่ โอ้ย ฟื้นด้วยน่ะ
ปลูกแล้วมันล้อมมาไหม
เนาะ ขึ้น
ต้นไม้ล้อมมา
ได้ผลด้วยเนี่ยขึ้นเลยเนี่ยกำลังงาม เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็จะดอกสีแดงสวย
ต้นอะไร
ต้นทองกวาวไม่ใช่เหรอนี่ เออ
ฮะ โอ้แต่ว่ามันสิบ่คือดอกจานไอ้ประหารใจ บ่คือกันแม่นบ่
มันก็มีนะในดอกมันก็
มันสิเป็นดอกคือดอกจานแนะ
มีเนี่ยดอกมันนี่นี่นี่ นี่เนี่ย นี่ดอกจานนี่ นี่